นะ แม้แต่ดูหนังดูละครเนี่ยไม่เชื่อเลยว่ามันครอบงำความคิดโทษทีนะคำว่ามัน ดูหนังดูละครแล้วก็ซึมซับ การกินซึมซับการพูด ซึมซับวิถีชีวิต ซึมซับถึงสิ่งที่ ไม่แก้ปัญหาด้วยปัญญา นะในหนังในละครทั้งหลายเดี๋ยวนี้ ไม่ได้สะท้อนการแก้ปัญหาด้วยสติปัญญา การหาทางออกให้ชีวิตด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้าหรอก สะท้อนการแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ นะ คือยิ่งสร้างปัญหาเพิ่มขึ้น คือคนเนี่ยถ้าแก้ปัญหาด้วยอารมณ์นี่ก็มีแต่ยิ่งสร้าง ปัญหา เพิ่มขึ้นมากขึ้น นี่จำไว้ให้ดีเลยนะ อารมณ์ก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่า ก็คืออาการของจิต หรือท่านเรียกว่าเวทนานั่นแหละ เป็นอาการของจิต นะ อารมณ์ ใหญ่ๆที่คนทั่วไปก็รู้ อารมณ์โกรธอย่างนี้ใช่ไหม นะเมื่อหลายวันก่อนไปแสดงธรรมหน้าศพ นะหลานสาวของคนที่ตายนะนั่งอยู่ใกล้ๆสัก น่าจะป.6 นี่มั้ง ถาม หลานสาวตัวเล็กๆว่า หนูรู้จักกิเลสไหม นะหลานสาวตัวเล็กๆตอบว่าไม่รู้จัก <laughs> บอกว่าไม่รู้จักนะ ก็เลยถามต่อว่า แล้วหนูเคยโกรธไหม หลานสาวตัวเล็กๆก็บอกว่า เคยโกรธเนี่ยเขารู้จักโกรธ ก็เลยบอกว่านั่นแหละ หนูโกรธนั่นแหละคือกิเลส อาการโกรธนั่นแหละคืออาการกิเลส แต่ว่าคนเราที่จะโกรธเนี่ย มันต้องกระทบกับสิ่งที่ไม่ถูกใจนะใช่ไหมก็ถามนะเธอก็บอกว่าใช่ใช่ นะอาการโกรธนั่นแหละก็คืออาการกิเลส นะเพราะนั้นปฏิบัติธรรมหรือว่าคนเราเนี่ย ยิ่งสะสมความอยากได้สะสมความโกรธ มันก็ยิ่งมีแต่ความร้อนนั่นแหละ ที่จะเผาไหม้เรา นะจริงๆนะ ไปวัดเดี๋ยวนี้ก็อยากถูกเลข ส่วนเยอะเลย อาตมาไม่ได้ตีทิ้งทั้งหมดนะว่าไปวัดไม่อยากถูกหวยก็มี ไปวัดไปให้ทานไปเสียสละไปฟังธรรม เพื่อที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติ ก็มี หรือไปวัดเนี่ยไปเพื่อที่จะไปเสียสละ ให้ส่วนรวมส่วนกลางอันนั้นก็มีก็อนุโมทนา แต่ไปเพื่ออยากจะถูกเลขนะไปส่องทะเบียนรถ หลวงพ่อหลวงพี่ นะส่อง แล้วก็เอาไปแทงหวย ปฏิบัติธรรมทำไมไม่ลดความโลภเลย อบายมุขก็ยังไม่เลิกโทษทีนะจริงๆอบายมุขก็ยังไม่เลิก นะวัดไหนที่สอนคนไม่ให้สูบบุหรี่ไม่ให้เล่นการพนันเนี่ย คนเข้าไม่มากหรอก จริงๆนะ จริงๆยืนยัน ลองประกาศเปี้ยงเลยว่าวัดนี้เนี่ย ใครไม่เลิกบุหรี่เนี่ย ไม่ให้อยู่นะ ลองประกาศดูสิ วัดที่มีพระอยู่หลายๆร้อยรูปจะเหลือกี่รูป นะเพราะ พระหลายร้อยรูป สูบบุหรี่ทั้งนั้นเลยอะนะอันนี้ไม่ใช่ไปว่าวัดไหนนะ แต่ว่าถ้าแค่ประกาศแค่นี้แหละ ห้ามซื้อหวยนะ ห้ามไปหาเล่น การพนันบ้องไฟนะ ลองดูสินะพระนี่แหละไม่ต้องไปบอกโยมหรอก โยมนะเขา ติดการพนันเขาก็ไปหาเล่นนั่นแหละ นะแต่มันก็อบายมุขทั้งหมดแหละทั้งโยมทั้งพระนั่นละจะว่าไปนะ แต่ว่าก็แค่นี้แค่บอกว่า ให้วัดนี้เนี่ยใครสูบบุหรี่เนี่ย ไม่ให้อยู่นะ จะต้องเลิกบุหรี่ให้ได้ถ้าจะอยู่ต้องเลิกบุหรี่ให้ได้ นะก็ลองดูว่า จะมีใครอยู่สักกี่คน นะ เพราะว่า ทนต่อความเรียกร้องต้องการ ทนต่อความอร่อยอร่อยในรสบุหรี่ไม่ได้ คือคนเรานี่ที่เลิกอะไรไม่ได้ก็เพราะความอร่อย อร่อยจริงๆนะดูดีๆความอร่อย หรืออัสสาทะ นะเลิกไม่ได้ ระดับอบายมุขนะที่พูดนี่นะอร่อย ในรสอบายมุขนี่นะเรียกว่าอัสสาทะเนี่ย ถ้าเลิกไม่ได้ ก็อยู่ไม่ได้ถ้าติดใช่ไหม นอกจากว่าเอ้ยนี่อยู่ไปเถอะ ใครจะกินสูบดื่มเสพใครจะอร่อยอร่อย นะอยากกินชีวิตใครก็ไป มีคนเอาเงินมาทำบุญทำทานไว้มากมาย ไปซื้อ มาแช่ไว้เลยชีวิต นะวัวชีวิตควายชีวิตหมู ชีวิตปลา นะ เรียกว่าอยากกินอะไรก็ นะ เหมือนกับบันดลบันดาลเอาได้ นะ ได้ลดละอะไรแล้วเนี่ย นะลดละนี่คือ กินก็กินนะ แต่ถ้ารู้ว่าให้กินอย่างนี้นะมัน เป็นบาปเป็นอกุศลมากนะ พอดีไปเจอโยมเขาพระไม่ใช่โยมวัดอะไรไม่รู้ นะ ส่ง ข้อความมา บอกว่าช่วยไถ่ชีวิตโคกระบือหน่อย ช่วยไถ่ชีวิตโคกระบือหน่อย ก็เลยบอกว่า ไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ย ไถ่ชุดนี้ออกมานะสงสัยไม่ใช่สงสัยสมมติว่าเขาฆ่า โคเนี่ย วันละ10ตัวเนี่ยนะ คุณไปซื้อออกมาทั้งหมดเลย10ตัวที่เขาเลี้ยงคิวไว้จะฆ่าวันนี้ วันพรุ่งนี้เนี่ย นะ10ตัวนี้ถูกซื้อออกมานะแต่จะมีอีก10ตัว ที่เลื่อนคิวตายขึ้นมานะเขาไม่มีรถว่าเอ้ยนี่เขาซื้อไปหมดแล้ว10ตัววันนี้ไม่มีค่าวัวเลยเพราะว่ามีคนซื้อไถ่ชีวิตไปแล้ว คิวต่อไป วัวอีก10ตัวนู่นมันต้องตายวันต่อไปนู่นไม่เลยจะเลื่อนคิวขึ้นมา เลื่อนขึ้นมาเลย นะเลื่อนคิวตายขึ้นมาด่วนขึ้นมาอีก นะแต่ก็เป็นช่องทาง อย่างหนึ่งก็ว่าเป็นช่องทางทำบุญนะ แต่สำหรับอาตมาก็ว่าอย่างหนึ่งเป็นช่องทางบอกบุญเรื่องอะไรไม่จบไม่สิ้น เดี๋ยวก็บอกบุญไถ่ชีวิตโคกระบืออยู่นั่นแหละ นะ โทษทีนะ ตราบใดที่ยังมีคนกินอยู่นะ สัตว์ยังไงก็ตาย ไถ่ไปยังไงก็ไถ่อะตัวที่ถูกไถ่ก็โชคดีไปอะตัวที่ไม่ถูกไถ่ก็โชคร้ายไป ก็แค่นี้เองวนอยู่เนี่ย นะ แต่ว่าถามว่าดีไหมเนี่ย มันก็ดีนิดนึง นะก็ดีตัวที่ถูกไถ่ออกมานั่นแหละ อันนี้ก็เลย พูดไป ปรากฏว่า นะ พอเขาอ่านแล้ว ดูเหมือนว่าเขาไม่ถูกใจ <laughs> ถูกใจเอาก็เราก็ อาตมาไม่ใช่ว่าคนที่จะไป เนี่ยมีคนว่าอาตมาว่าก็อย่างนี้แหละท่านสุภัทโทชอบขัดคอคน ชอบไม่ อะไรนะชอบเห็นแย้งเห็นค้านคน ที่จริงไม่ว่าขัดคอหรือเห็นแย้งเห็นค้านเนี่ยมีเหตุผลทั้งนั้นนะ อาตมาว่าอาตมาเป็นคนค่อนข้างมีเหตุผลอยู่นะ <laughs> จริงๆมีเหตุผลอยู่นะ จะว่าจะอะไรนี่มีเหตุผล แต่ไม่ใช่ว่านักพรตผู้มากด้วยเหตุผลนะ ก็มีนักพรตผู้มากด้วยเหตุผล